สำหรับคนทำงานแล้วส่วนใหญ่จะทุ่มเทกับการทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าซึ่งจะตามมาด้วยตำแหน่งและค่าตอบแทนที่สูงขึ้นหลายคนจึงทุ่มเททำงานและละเลยเรื่องสุขภาพสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำพฤติกรรมที่ไม่ควรทำหากไม่อยากสุขภาพแย่งานพัง ลองเช็คดูว่าเราตรงกับข้อไหนบ้างจะได้นำมาปรับปรุงตัวเองสมัยเพื่อมิให้สุขภาพร่างกายย่ำแย่ลงนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่นเน้นสาระ
ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ การนั่งอยู่กับที่นานๆ คนทั่วไปมักจะอิจฉาคนทำงานออฟฟิศว่านั่งทำงานสบาย แต่หารู้ไหมว่าการนั่งทำงานอยู่กับที่นานๆ เป็นภัยเงียบที่น่ากลัว เสี่ยงต่อการเกิดโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม ทำให้ปวดบริเวณคอ ไหล่ และบ่า บางครั้งลามไปกดทับเส้นประสาท ทำให้อาการปวดลามไปถึงแขน มีอาการชา กล้ามเนื้ออ่อนแรงและไปกดทับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง จะทำให้รู้สึกปวดหัว ปวดกระบอกตา และรู้สึกบ้านหมุน คนที่นั่งอยู่กับที่ไปนานๆ จึงควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยหมั่นยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ่อยๆ ไม่ควรโน้มศีรษะอ่านหนังสือเป็นเวลานาน แต่ควรยกหนังสือให้อยู่ในระดับสายตาแทน อยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานเกินไปคงปฏิเสธกันไม่ได้นะครับว่าคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ทำงานที่คนทำงานออฟฟิศส่วนใหญ่ต้องใช้แทบทุกวัน ทราบไหมครับว่าการนั่งทำงานหน้าจอคอมนานๆ ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้ตาตึงเครียด มองไม่ชัด สายตาสั้น ปวดศีรษะ ดังนั้นคนที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ จึงควรให้มีแผ่นช่วยกรองรังสีหน้าจอ การพักสายตาทุก1ชั่วโมงมองออกไปไกลๆบ้าง ถ้าเป็นต้นไม้สีเขียวก็จะดีไม่ใช่น้อย นอกจากนี้การนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ จะทำให้มีอาการปวดหลังปวดคอและปวดศีรษะ จึงควรเปลี่ยนท่าบ่อยๆ และลุกออกไปเดินยืดเส้นยืดสายบ้าง ไม่ควรนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานาน ขาดการออกกำลังกาย คนทำงานทุกคนรู้ดีว่าการออกกำลังกายนั้นมีประโยชน์อย่างไร แต่คนส่วนใหญ่ก็มักไม่ออกกำลังกายกัน โดยเฉพาะคนทำงานออฟฟิศ จะด้วยเพราะงานยุ่งไม่มีเวลา มีกิจกรรมสังสรรค์หลังเลิกงาน ต้องดูแลครอบครัว ไม่เห็นความสำคัญ การขาดการออกกำลังกายอาจไม่เห็นผลในระยะสั้น แต่ระยะยาวจะเป็นสาเหตุของโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ รวมถึงทำให้ขาดการกระปรี้กระเป๋า เฉื่อยชา ไม่มีชีวิตชีวา ทำงานขาดประสิทธิภาพ คนทำงานควรหาเวลาออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับ และออกแต่ละครั้งนั้นไม่ควรต่ำกว่า 30 นาทีจะดีที่สุด ดื่มน้ำปริมาณน้อยเกินไป น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายของเรา สุขภาพเราจะดีหรือไม่ดี ส่วนหนึ่งเกิดจากพฤติกรรมการดื่มน้ำของเรานี่เอง หากดื่มน้ำไม่เพียงพอ สามารถส่งผลให้ร่างกายเกิดโรคต่างๆตามมา เช่น โรคอ้วน โรคความจำเสื่อม และโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ส่วนในเพศหญิงยังทำให้เกิดภาวะประจำเดือนมาไม่ปกติอีกด้วย เพราะการดื่มน้ำไม่เพียงพอ จะทำให้ร่างกายขาดน้ำ และไม่มีน้ำที่จะไปสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย ทุกครั้งเกิดอาการคอแห้งหรือกระหายน้ำมากๆ แสดงว่าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอแล้ว ร่างกายกำลังขาดน้ำอยู่ ซึ่งการที่จะเช็คดูว่าเราดื่มน้ำเพียงพอหรือไม่นั้น ให้สังเกตความถี่ของการเข้าห้องน้ำและสีของปัสสาวะของเรานั่นเอง นอนน้อย การที่คุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สามารถส่งผลเสียที่กระทบต่อสุขภาพและการทำงานได้ เพราะเมื่อนอนไม่เพียงพอจะทำให้อารมณ์หงุดหงิด เหนื่อยง่าย เกิดอาการง่วงซึมเฉื่อยชา ทำให้สมองทำงานช้าลง และอาจยังทำให้เกิดภาวะหลับใน ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากกับคนที่ควบคุมเครื่องจักร คนที่ขับขี่บนท้องถนน และยังเสี่ยงทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน โรคอ้วน ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพของเราเลย หลายคนเมื่อมีอาการง่วงส่วนใหญ่ มักใช้วิธีดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนแทน ซึ่งถ้าดื่มมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพได้ ทางที่ดีควรหาเวลาหลับนอนพักผ่อนให้เพียงพอจะดีกว่า เพียงแค่วันละ 6-8 ชั่วโมง ก็จะสามารถเรียกความสดชื่น และยังได้สุขภาพที่ดีกลับมาด้วย ควรดูแลสุขภาพให้ดีก่อน เพราะเงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ แต่สุขภาพที่ดีสามารถทำงานหาเงินได้ อยากให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพกัน จะได้มีสุขภาพที่ดี และงานก็จะไม่พังอีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้สาระดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ